สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .6 นะคะ วันนี้คุณครูนิวก็จะมาสอนในเรื่องของร้อยละของกำไรแล้วก็ขาดทุนเนาะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ในส่วนของกำไรนะคะเดี๋ยวคุณครูนิวจะอ่านโจทย์ตัวอย่างให้ฟังเนาะครูนิวซื้อรองเท้ามาคู่ละ500บาทนะซื้อคู่มาคู่หนึ่งอะคู่ละ500บาท ต้องการขายให้ได้กำไร 10% ครูนิวจะต้องขายรองเท้าราคากี่บาทถึงครูนิวจะได้กำไร 10% นะคะ ทีนี้คุณครูนิวก็จะมาอธิบายให้ฟังว่าคำว่ากำไร 10% มันหมายความว่าอย่างไรกำไร 10% หมายความว่า 10% ตรงเนี้ยคำว่า 10% หมายความว่าครูนิวอะมีทุน100 บาท เปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยทุนจะเป็น100เสมอ ทุนจะเป็น100บาทเสมอนะแล้ว10ตรงเนี้ยหมายความว่าครูนิวได้กำไร10บาท10บาท เลข10ใช่ไหมนั่นหมายความว่าถ้าครูนิวซื้อมา100บาทได้กำไร10บาทครูนิวจะต้องขายไปในราคาเท่าไหร่ขายไปในราคา110บาท ใช่ไหมเพราะว่าครูนิวทุนของมันคำว่าเปอร์เซ็นต์คือทุน100เสมอนะลูก ทุน100ขายไปอยากได้กำไร10บาทคือ 10% นั่นหมายความว่าครูนิวต้องขาย110บาทนี่คือกำไร 10% นะคะความหมายของกำไร 10% ทีนี้ ดูซิข้อ2ถ้าราคาขายคือ110บาทแล้วได้กำไร 10% ราคาทุนกี่บาทวนกลับไปดูข้อ110% หมายความว่าอะไรหมายความว่า กำไร 10% หมายความว่าทุน100กำไร10บาท ขายไป110บาทเห็นไหมตรงกับโจทย์เลยนั่นหมายความว่าทุนที่ครูนิวได้มาคือ100บาทเพราะฉะนั้นทุนของข้อ2ตรงนี้ตอบคือ100บาท ทุน100บาทใช่ไหม ต่อไปข้อ3ราคาขายคิดเป็นเศษส่วนเท่าใดของราคาทุนทีนี้ราคาขายคิดเป็นเศษส่วนเท่าใดของราคาทุนหนูดูนะ ดูให้ดีเขาถามว่าคุณจะต้องขายเท่าไหร่ใช่ไหมราคาขายตรงนี้เรายังไม่รู้ มันคือสิ่งที่โจทย์ต้องการถามว่าคุณจะขายเท่าไหร่ใช่ไหมลูกราคาขายคิดเป็นเท่าใด เป็นเศษส่วนเท่าใดของราคาทุนราคาขายเรารู้แค่ว่าเราต้องการกำไร 10% กำไร 10% หมายความว่า เราจะขายมันไป110บาทจากทุน100บาทใช่ไหม เขียนแบบนี้ดีกว่า เราต้องการที่จะ ทุนของเรามี100บาท ต้องการขายไปในราคา110บาท ถูกต้องไหม แล้วถ้าทุนเรามี500ล่ะ ทุนเนี่ย ของราคาทุน ทุนของคุณนิวคือ500ทุน500เราจะขายไปเท่าไหร่ เราทำเลยก็คือ เอา500ไปคูณกับ110ส่วนด้วย100ตรงนี้ นี่คือเศษส่วนที่เราต้องการ โอเคไหม ต่อไปเห็นไหมข้อ4ตรงกับข้อ4เลย ถ้าทุน500บาท คุณนิวจะขายกี่บาท เราเอาตรงนี้มาหาค่าเลยก็คือ500คูณกับ110ส่วนด้วย100ใช่ไหมลูก เราตัดเลยข้างล่างมี0กี่ตัว ข้างล่าง0ข้างล่างตัด0ข้างบนตัวนี้0ข้างล่างตัด0ข้างบนตัวนี้ ทีนี้เหลือ5คูณกับ110เท่ากับเท่าไหร่5คูณ0เป็น0 5คูณ1เป็น5 5คูณ1เป็น5ส่วน1ใช่ไหมเหลือ1ตรงนี้1ตรงนี้ก็คือเท่ากับ550เหมือนเดิม เพราะว่า550หาร1ก็คือ550นั่นหมายความว่าครูนิวจะขายรองเท้า550บาท ตรงนี้ตอบเลยครูนิวจะขายรองเท้า550บาท ถึงครูนิวจะได้กำไร 10% เป็นไง ทีนี้ลองไปดูขาดทุน ครูนิวขายกระเป๋า อันนี้คือราคาขายนะ ราคาขายครูนิวขายกระเป๋าไป340บาท ครูนิวขาดทุน 15% ของราคาที่ซื้อมา อยากรู้ว่าก่อนหน้านี้ครูนิวซื้อกระเป๋ามากี่บาท ทีนี้ก่อนจะไปทำตรงนั้นเราต้องรู้ก่อนคำว่าขาดทุน ขาดทุนหมายความว่าอะไร ขาดทุน 15% 15% หมายถึง 1 ได้ซื้อมาทุนน่ะ ทุนคือเท่าไหร่ ทุนคือ100อยู่แล้วแหละ100บาท ขายไปเท่าไหร่ถึงจะขาดทุน15บาท ก่อนขายไปต้องบอกก่อนว่าขาดทุน15บาท นั่นหมายความว่าหนูขายไปเท่าไหร่100ลบ15เหลือเท่าไหร่ เอามาลบกันเลยเนี่ย เหลือเท่าไหร่75บาท เห็นไหมคำว่าขาดทุน 15% แบ่งได้3ความหมาย หมายความว่าหนูซื้อกระเป๋ามา100บาท หนูขายขาดทุนไป15บาท ราคาที่หนูขายไปทำให้หนูขาดทุน15บาท คือเท่าไหร่85นะลูกไม่ใช่75คุณครูนิว ลบเลขผิด เป็น85บาท นั่นหมายความว่านักเรียนขายกระเป๋าไปในราคา85บาท ทั้งๆที่หนูซื้อมา100บาท หนูขาดทุน85บาท ทีนี้เรามาดูคำถามของโจทย์ โจทย์ถามว่าครูนิวซื้อกระเป๋ามาเท่าไหร่ ใช่ไหม ตอนนี้เรารู้แล้วว่าคำว่า 15% อะรู้แล้วว่าครูนิวซื้อกระเป๋ามา100บาทเราเขียนเลยวิธีทำ ครูนิวอันนี้เราเอาความหมายจาก 15% ตรงนี้ก่อนนะ ครูนิว ซื้อกระเป๋ามา ครูนิวขายกระเป๋า เท่าไหร่85บาท จาก ทุนก็คือจากที่ครูนิวซื้อมา100บาท ต่อไปจากที่โจทย์ให้บ้างครูนิว ขายกระเป๋า340บาท จากทุน นี่คือคำถามที่โจทย์ถามที่ว่าครูนิวซื้อกระเป๋าราคาจริงๆมาเท่าไหร่จากทุนคืออะไรเอา340คูณกับ100คูณกับข้างบนตรงนี้ หารด้วย85จะได้เป็นราคากระเป๋าที่คุณครูนิวซื้อมาจริงๆนะคะลองดูซิ ตัดกันได้ไหมเนี่ย กูลองเอา5ไปตัด5 1เป็น5 8ลบ5เหลือ3 5อะไรได้35 5 7 35ครูเอา5ไปตัด ตรงนี้ด้วย5 6 30 5 8 4 40ต่อไป หารได้อีกไหมเนี่ย17 1เป็น17 17 4เป็น68นั่นหมายความว่า เหลือ4ตรงนี้คูณกับ100 4 0เป็น0 4 0เป็น0 4 1เป็น4ข้างล่างเหลือ1ตรงนี้เป็นเศษ 400ส่วน1ก็เท่ากับ400นั่นหมายความว่าครูนิว ดังนั้น ครูนิว ซื้อกระเป๋าราคาจริงๆมา400บาท เป็นยังไง โจทย์ต้องการถามอะไรให้เอาไว้ฝั่งนี้ตลอดเนี่ยฝั่งนี้ตลอดให้หนูดูจากส่วนที่โจทย์ให้มาคือ 15% กับราคาไม่ว่าจะเป็นราคาขายราคาขาดทุนอะไรก็แล้วแต่นะลูกแล้วดูซิว่าโจทย์ถามอะไรให้หนูเอาไว้ฝั่งขวาตลอดตรงนี้คือฝั่งที่เขาให้มานะคะโอเคไหม อันเนี้ยป.6 เคยทำแล้วอันนี้คือครูทบทวนลองกลับไปทบทวนในแบบฝึกหัดนะคะข้อไหนทำไม่ได้ก็ติดต่อคุณครูนิวมานะคะสวัสดีค่ะ